สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Naraka นะครับ เพื่อนๆ เกมจอมประลองจอมยุทธนะครับ ภาพสวยมาก ก็ผมจะเล่นกับ bot นะครับ วันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ก็มาเล่นกับเราด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีการปรับ bot ใหม่นะครับ รู้สึกว่า bot จะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่าดูปรับให้อ่อนลงครับเพื่อนๆ เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ถอดดาบเหมือนก่อนหน้านี้เยอะเท่าไหร่นะครับ พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ก็รู้สึกเหมือนกันเลยนะครับ
Huh?
ว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าที่ควรนะครับ
อือฮึ
ใช่ไหมครับพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่
ใช่ ใช่เพราะรู้สึกว่าบอทมันไม่ค่อยถอดดาบสักเท่าไหร่
ใช่ รู้สึกมันมันเหมือนมันปรับลดความเก่งลงอะครับ ผมคิดว่าอันนี้มีสี่ดอกตรงนี้อ้าวมาแล้ว
เขาเปิดนะ
Converge on my marker at once.
เออให้ไปไหนให้ไป
หอกหอกสองดอกหอก
อะไรอีกอะพี่มี
I have
สองดอก
ถุงเลือดแค่เดียว
marked the relevant object.
มีใครจะเอาอันนี้บ้างหอกสามเอาเอาไปเลย
หนูขอได้ไหม
นี่วางอยู่
โมเสสจะเอาไหม
มีสี่ดอกตรงนู้นนะไม่ไปเก็บกัน
Go here.
โอเคขอบคุณนะ
โอเค แบ่งกันแบ่งกัน เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับว่าบอทมันเก่งขึ้นไหมหรือมันลดความเก่งลง เพราะผมรู้สึกว่ามันถอดดาบน้อยลงนะครับ ความรู้สึกเลยมันถอดดาบน้อยลง
Sterling equipment devoid of curses or demons.
หืม
A pleasant fluke.
แล้วนี่อะไรเนี่ย
หนูเป็นคนที่ถ้าได้เสื้อใหม่มาของตัวละครผู้หญิงนะ
ดูเอาเบสแซปไม่เอาอะ
ก็จะดูไปหมดเลยโอ้ดูตรงนี้ว่าตรงนี้มันสวยไหมทรงสวยไหมเราควรใส่ไหมเออเดินไปหมดเลย
ระวังตุยนะ
บางทีก็ดูไปรอประมาณห้านาทีอะ
ใจเย็นๆบอทกำลังจะมา ใจเย็นๆ เด็กๆระวังตุยนะเด็กๆอุ้ยมีสี่ดอกตรงนี้พี่แม็กซี่
<laughs> โอเคหนูเปิดละ
โอเค
อุ้ยลองสวัสดิ์และเกณฑ์มาเอาไหม
เอาเลยเอาเลยให้ใคร
โมเซ่โมเซ่หนูไม่ใช้แล้วไง
เออให้พี่โมเซ่ไปเลย
กอยปิกพี่ขอกอยปิกได้ไหมเอาโมเซ่ไปเอากอยปิก
อุ้ย อุ้ย มีอะไรยิงมา มีตัวอะไรยิงมาก็ไม่รู้
น่าจะเป็นบอทนะ
บอทนั่นแหละ แต่ว่าไม่รู้เป็นบอท อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนเก่งคนไหนอะ เป็นวรยุทธ์คนไหนเนี่ย อ๋อ
Foes are among us.
อุ้ยครูมีเหรอ
นี่นี่
Consider yourself under my protection for a moment. I'm under attack! Die,
ไม่
death.
สงสารเลยเพื่อนโทษทียักษ์นะครับ
แล้วก็สาม
นายมันร้ายเองอะ
Your assistance is noted.
บอทมาอีกแล้ว
อุ๊ยโดน
Consider yourself under my protection for the moment.
โอ้ย
This wouldn't gut a dove. Die, filth.
โทษทีเพื่อน
ของเราก็ไม่วุย
โทษทีหนูคือ
My weapon is restored.
คิว leader แล้วเหรอน่ะ เออ นั่นคือ leader แล้วนั่นน่ะ
เป็น leader ที่น่ารักจริง
เออ เป็น leader ที่น่ารักมาก
ๆทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้โห ไม่มีดาบเดิบอะไรที่แบบว่าดีหน่อยเลยอะ
แหละ
ยังไม่มีเลย
ต้องใช้ตัว
โอเค
ละครของตัวละครนี้ให้เยอะ
ไม่ ใครจะเอาตังค์บ้างอะมีสามพันกว่า
อืมไม่นะ
พี่โมเซ่เอาปะพี่แม็กซี่เอาไหม มีสี่ร้อยนี่
เอาสักหน่อยก็ได้
ได้ได้เอาไป
<laughs> เปลี่ยนความคิดใหม่
อยู่นี่ค่ะ ไปไปไป
โอเคอุ้ยเอาหมดเลยเหรอ
อืม มา อีกแล้ว
Good health is the greatest gift of all.
เฮ้ย ทำไมมันค้างอะ
มันค้างเงี้ยแล้วปะ
เออ มันค้าง ค้างเหรอคะเจ๊ ตายเลยอะ
Why do they challenge me?
น่า สงสารขอโทษนะ ครับ
It never ends well for them.
อ๋อ
อุ้ย มี แหมแหม มีมาปล่อยนี้ใส่เราเดี๋ยวเหอะ
โอ้เข้าตามความจริงพี่เซ่แล้วใส่เสื้อ
ปล่อยระดับน้ำใส่เราเหรอทำให้เราสตันใช่ไหมเพื่อน
คนละเสื้อกันเลย
โอ้โห
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
I
ทีเดียวตาย น่าสงสาร
save life, but Now, lovely weapon,
You got in my way.
instead of rust,
Sorry.
อุ้ย มา
you shall bathe in blood.
อูเฉิน
The shadow will surely begin to spread.
เฮ้ยเป็นคนที่มีเด็กสีว่าคนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อ
Die,
เรียบร้อย โอ้โหตายไกลมาก
filth.
สวัสด
<laughs> ตกลงมาตรงนี้เลยอ่ะ
ี
มี epic เกาะ epic เอาเปล่า
Now, lovely weapon,
มีกอยเพียงแล้ว
instead of rust,
โอเค
ทุกคนตอนนี้มี กอยปีกันหมดแล้ว
you shall bathe in blood.
สงสัยกระเด็นตายไกลจริงๆ
มันเป็นกล่องสีดอก
ตายไกลมาก
ไม่ใช่กล่องสีดอกตัวมองเป็นกล่องสีดอก
The shadow thickens.
อืม ไม่อยากเก็บอะไรเยอะเลยอะ
เออพี่ก็เผลอมองกล่องสีดอกเหมือนกัน
อืม
ไม่มีอะไรเป็นแบบดีๆเลยอะ
นี่คืออะไรอะ
เจอเป็นกล่องสีดอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ย อะไรอะ
อะไรอะ
นั่นคืออะไรอะ
ทำให้เราบาดเจ็บ
มันคืออะไรอะเนี่ยอันเนี้ยดอกอันเนี้ยมันคือดอกอะไรอะพอเวลาหนู
นั่นน่ะดิมันมีบาเรีย
กด F
มันทำให้เราเลือดลด
ให้เหรอ ใช่ไหมเหมือนบาเรีย
ไม่พอเวลาไม่ไม่ไม่เมื่อกี้หนูกด F มันเป็นบาเรียของหนู
อ๋อ
มันมันจะทำให้เราเลือดลด
หึ เลือดลดเหรอ นั่นคืออะไรพี่แม็กซี่เก็บไปนะ
ที่หนูเก็บไปคือกระเป๋า
อ๋อ โอเค
ทำอะไรก็ไม่รู้หนูก็สนุก
ทำไมเราไม่เจอบอทเลยอะ
ใครจะไปเก็บเกาะบ้างเกาะอยู่บนฟ้าน่ะเห็นไหม
อะไรเนี่ย ไหน
มันเป็นเกาะ <laughs> เกาะที่หนู
I owe you one.
อ๋อ
หนูหนูวางมันไว้
อืม ไม่เจอบอทเลยอะ แล้วแถมมีแค่ greatsword แค่สองดอก ได้แค่ดอกเดียวเองอะ โห อยากได้สองดอกอะ สองดอกขึ้นไปได้ไหม
เดี๋ยวบอทเรายิงขาหนูละยิงขาหนูทะลุเลย
I'm under attack!
เออเออเห็นละ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ข้างบนนี้ก่อน ตรงนี้ยังไม่เคยมากัน
เออทุกคนช่วยด้วยหนูไม่ไหวละ
เดี๋ยวพอเผื่อเผื่อเจอ greatsword สองดอก
Sterling equipment devoid of curses or demons.
โอ้ยไม่มีเลยอะ
A pleasant fluke.
เดี๋ยวลงไปช่วยเด็กๆก่อน ไหนพี่แม็ปซี่
รู้สึกบอทจะอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมคุรุมิคุรุมิเห็นร่มเห็นร่มสีแดงๆกับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
กับซิกับตัวละครใหม่อะตัวละครใหม่
โอ้โอ้กระโดดมาละมีมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนั้นอยู่ฝั่งนู้น เอาเลยเหลือหยด
ทุกคนหัวข้าคนหนึ่งนะ
เหลือหยด ไปเลยนั่นแหละ
ได้แล้ว
อุ้ยมันสู้กันสองตัว อุ้ยสาม
หนูขอฆ่าสักตัวหนึ่ง โอ้ยตัวละครต้องทำ
ได้
ฆ่าตัวที่มันอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน
เอาเลย เอาเลย
The action's over here!
เย่ได้แล้ว
ขอโทษครับพี่โมเซ่
Die, filth.
หลัง
ได้ได้ เดี๋ยวช่วยลดแต้มให้มัน ลดให้แล้ว
Now, lovely weapon,
เฮ้ยเฮ้ยมา
instead of rust, you shall bathe in blood. Your assistance is noted.
เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามี greatsword สองไหม
มีมีแก๊สสอง
โอเค
สองอันเลย
อยากได้ อยากได้
ก็สองคูเบิล
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยสิตัวละครหนูเหมือนจะเสร็จแล้วนะ อ่านี่ defense สอง enemy เสร็จแล้ว
โอเค
แล้วต่อไปก็ grapplinghook อืม
ไม่รู้ทำได้เท่าไหร่แล้ว ต้องดึงไปเรื่อยๆ
นี่ต้นอะไรอ่ะ มันขยับได้อ่ะ
มันคือต้นที่เหมือนมันลดพลังเหลือสักอย่างนี้
เออจริงเหรอน่ากลัวนะ
เนี่ยก็ดูมันสิ เนี่ย ดูดิ เป็นควันออกมา
อืม ต้นมันดูน่ากลัวจัง
มันดูแห้งมากอะ
อยากเจอต้นแมงป่องจัง
ต้นแมงป่องมีด้วยเหรอ
มันมีแมงป่อง
อุ้ย ข้างล่าง เฮ้ย ทำไมต้นนี้มีเพียบเลยอะตรงเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ โอ้โห เยอะจริงๆ
โอ้
ประมาณห้าหกเจ็ดต้นได้ตรงนี้ ไปเลยพี่โมเซ่
อุ้ย บูเฉิน
<laughs>
บูเฉินแอบยิงมา โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แหม มีหลบหลังต้นไม้ เดี๋ยวเถอะ อืม เอาไป เอาไป หนีไปไหนเพื่อน
What a hungry thing the grave is.
โอ้ย อ๋อ มีอีกตัวหนึ่งเหรอ เป็นเบาดานนะจ๊ะ อืม เอาไป อ๋อ แก๊สสวัสด์สองอีกแล้ว อืม อยากได้ greatsword สามมีไหม หาก่อน ต้นอะไรอ่ะ เอฟซีพี่โมเซ่อยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่อยู่เลย
ถ้าถ้า นี่ถ้าถ้าใครได้ยินเสียง
เพียมซี่ไปทำอะไรตรงนั้นนะ
นี่ทุกคนฟังหนูก่อน
หนูมาเล่นน้ำ
ทุกคนฟังก่อนถ้าถ้ามีใครได้ยินเสียงแบบ
ครับ
เสียงแมงมุมนี้คือ
คือ
แมงป่อง
มันจะมีแมงป่องกับตัวเหมือนกิ้งก่าอะไรสักอย่างตัวยักษ์อะ
ใช่ใช่
หรือ
อืมกิ้งก่ายักษ์เคยเห็น
แล้วแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเจอกิ้งก่ายักษ์
เราสามารถตีมันได้
ใช่มันจะได้ของกิ้งก่ายังไม่ทำอะไรเราแต่แมงป่องไม่แน่ใจแมงป่องต้องตีมันก่อน
เหรอ
This should
เผื่อมันจะทำ
โอ้ตรงนี้
prove useful.
อะไรเรา
มีเนี่ยโอ้เป็น สายฟ้ามังกรอีกแล้ว ใครเป็นคนปล่อยเนี่ย
เองหนูพูดก็ได้ก่อน
ฮะ
หืม สองพัน สองหนึ่งสี่สี่ เจ๊เจอคนขายขายของไหมคะ
คาเฟ่อะ
อ่าคนขายของ
อุ้ยได้ยินเสียงคนดึงตะขอมา
คนขาย ใกล้สุดก็คือตรงนั้นใกล้สุดก็คือตรงนั้นทุกคน
ใครดึงมา พี่แม็กซี่ดึงเหรอตกใจ
ไม่ได้ดึงแต่ไม่ใช่ดึง
โดนยิงโดนยิงปะน่ะ นี่ไงมาแล้วไม่เห็นดูมันเดินย่องมานี่ตลกดี
Die, filth.
ยิงมาทำไมเหรอเจ้ายักษ์
ตัวนี้ทำลายเราได้ไม่คิวนะ
ยิงมาเพื่ออะไรล่ะเพื่อน
Now it may perform its function.
อุ๊ย โอ้ให้พักเหนื่อยหายใจหน่อยสิคะใจเย็น อยากได้ของดีใช่ไหมคะ
อือหือ
Your
การเกราะป้องกันให้
อืมอยากได้ของดี
assistance is noted.
แหมจะกระทืบเท้าใส่เรา อืมหลบได้อีกเหลือแค่
Broken.
ใครอยากได้ Illusion
หยดเดียวยังหลบได้ เอาลงมา
หนูฆ่าให้
เออ
Your
Die.
dog.
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่แม็ปซี่
ไปแล้ว เอฟินอลสแลช
มันหลบเก่งมากเหลือหยดเดียวแบบหนีอ่ะ
Now, lovely weapon,
พี่โอเซ่ ได้เกาะเล็กเกนแล้วใช่ไหมคะ
instead of rust, you shall bathe in
มีตัวหนึ่งลง มาแม็ปซี่ระวังด้วย
นี่กิ้งก่า
blood.
อุ้ยอุ้ยขอดูหน่อย
เออจริงด้วยแฮะ
อยากดูหน่อยอย่าเพิ่งฆ่ามันนะ อุ้ยน่ารัก
ไปดูไม่ได้กำลังตะลุมบอลกับบอทสามตัวอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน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 ยังไม่หายไป
What a hungry thing the blade is.
เขียวเขียวแดงแดง อย่าไปตีมันแล้วเดี๋ยวมันโดนกิ้งก่าสงสาร อุ้ยน่ารัก
อย่าเอาอันนั้นให้โดนมันเลยอ่ะเคยฟัง
ใช่ไม่กล้าเหมือนกัน
อืม
อาเป้านี่หน่อยสิ มันรออะไรนี่ รอช้าเลยเลย
Broken.
This will be got a dove.
อืม
อืมได้ I owe you one.
อย่าหนีสิ
Broken.
รอตัว
The shadow thickens.
เอาวันนี้หน่อย
My wounds are sealed.
ไหน
ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย
มีอีกตัวหนึ่ง
มันน่ารักมากเลย
เดี๋ยวไปดูก็ได้ไหนอยู่ตรงไหน
เนี่ยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเอาเอาศัตรูไปให้ด้วยนะ
โอ้มันอยู่เนี่ยเห็นไหม
<laughs> เออน่ารักอ่ะเอ้ยน่ารัก
อย่าฆ่ามันทุกคนปกป้องมัน
บอก
เฮ้ยเฮ้ยของเราคือ
Broken.
defense defense เราจะทำให้ ทำลายตัวให้ก่อนด้วย
บอยเฮลหรือ ดิศาสตร์
Why do they challenge me?
ผู้ที่จะช่วย
It never ends well.
มันร้ายจริงๆ
คิดค่ะ
อยากน่ารักใจ
เอฟเคยต้องสไลด์กับตัวผิวใครอยากได้
โอ้ ต้นไม้นี่โจมตีใส่วูเฉินน่ะ
ใช่
ใช่ มันตีได้ด้วย
นี่ทุกคนอูเฉินโดนอูเฉินโดน ปลาปลาล่อยอูเฉินมาตรงนี้ ล่อยมันมาตรงนี้
มันร้ายจริงๆเลย
Die, filth.
ปลาล่อปลาล่อมัน
ทุกคนเราควรจะปล่อยมันไปหรือว่าเราควรจะฆ่ามันดีกะ
ฆ่ามัน
ไป
ปล่อยมันไปดีกว่า
ปล่อยมันเหรอ
แต่ปลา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 
โอเค
Oh, out of those so soon.
ว่าไงพี่โมเซ่พูดมา โดนยิงอยู่เนี่ยพี่โมเซ่ พี่โมเซ่ไม่ช่วยอ่ะพี่โม เซ่
My weapon is restored.
โอ้โหเบื่อมันมากเลยอ่ะไอ้เจ้ายักษ์เนี่ย จัดการมันหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอเค ต้องช่วยจัดการ
Broken. Consider yourself under my protection
ให้เกาะ ป้องกัน
for the moment. This will be got a dove.
ขอเลยเดี๋ยวนี้
ใช่
Action's over here.
ตายเลย
มันชอบหนี
I am dry of all but hate.
เดี๋ยวขอ ขอตัวฮิวหน่อย ฮิวเกราะ
ก็ไอปีโพชั่นสเปซ
หืมตัวฮิวเกราะไม่มีเลยอ่ะ นี่ดูเอ้าลิง อุ้ยโหเซ่ทำไมลดเลือดลดเยอะขนาดนั้น
You have our gratitude.
น่ะ
Let my power flow through you and become strong once more.
โอ้ยพี่โมเซ่
ไม่โดนมันเลยเหรอ
Thank you.
อยู่กันสลัดเลย
ร้ายจริง
จ่าเห็นหน้าตามันเลยฟังได้
Consider yourself under
Too kind.
แถมบอกแล้วสิอยู่ไหนโอ้ย
my protection
น้องอยู่ที่เดิมเลย
for the moment. Die, filth.
อยากมาทำ
My weapon is restored.
ร้ายจริง เจ๊แกก็รีบจริง
คาตานาสีสวยเหมือนกันนะเอเดเลน
As if freshly hammered and wrought.
เอาสิ อย่าหนีนะ
Why do they challenge me?
อย่าหนี อย่า หนี
It never ends well for them.
สู้แล้วอย่าหนี
ขอโทษขอโทษขอโทษ
Our armor is whole again.
ที่มี katana สามนะ
อันนี้คืออะไร อุ้ย เอเรียวเลน
คันนอกป่ะ
Your assistance is noted.
ขัน น้อง มันไม่สวยนะสีนั้นนะอ่าขอดูว่าเวท
นี่นี่มีถอดดาบ
The moment for my vengeance is not yet nigh.
การแลกเกมนี่น่ารักจริงๆเฮ้ยน้องน้อยตายหรือเปล่าเฮ้ยยังอยู่น้องยังอยู่ดี
Why do they challenge me? It never ends.
น้องตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ ตุยแล้วเหรอ
ตุยแล้ว
ทำไมอะ
มีคนไปตีน้อง
มาใช้เอเรียลเลนโดน
จริงเหรอ
น้องตายแล้วน่ากลัวสงสาร น้อง
You have our gratitude. Consider yourself under my protection for the moment.
อืม
Broken.
The shadow will soon spread.
Broken. Consider yourself under my protection
โอ้ ต้องรีบ เก็บเลยนะเนี่ย
for the moment. Behold, my weapon is reforged anew.
ยังมีอีกเหรอ เนี่ย
ทุกคนหนูไม่เอาโรเวทนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูขอ longsword แทน
The shadows spread.
What a hungry thing the grave is.
ขอโทษนะด้วยการทำบุญให้น้องเอา
อุ้ย ต้นไม้นี้ร้ายอ่ะ
ที่ฮิวเลือดให้น้องไปสองชิ้นเอาต้นไม้
Die,
Too kind.
filth.
อ่า
มันตายแล้วเหรอน่าเอ็นดูอ่ะ
Your assistance is noted.
หนูทำบุญด้วยการวางถุงอันเนี้ย
Your assistance is noted.
ถุงฮิวเลือดอะสองอัน
นี่นี่ป้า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 ให้มันมาอยู่ตรงนี้รู้วิธี
ไหน บ้านมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ต้น
Not yet.
ต้นต้นหญ้าที่มัน
Your
Too kind.
นั่นไง
assistance is noted. Our armor is whole again.
ไม่ร้อง เลยเฉยเลย
วงมาแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปแล้วนี่ไงเพราะวง
เฮ้ย โอเซ่โดน
Why do they challenge me?
ไปไป ไปไปวงมา
It never ends well for them.
เที่ยวนี้เราต้องหนีวง อุ้ยเหลือแค่สี่ตัวเองอะเฮ้ย มีของฟรีแม็ปซี่
อือฮึ
มาทันไหมเนี่ย
ถ้าทันถ้าทันก็ไปเอาแต่ถ้าไม่ทันก็ไม่ให้
เอฟฮิวให้หนูหน่อยได้ไหม
ตุ๊กมาเป็นเอานี่ป๊าป๊าฮิวเอาผิดค่ะ
Your assistance is noted.
เอาเลยเอาเลยเอ้าปิดพอดี
ปิดปิดไม่เป็นไร
อื้อหือเสียดาย
ไปหาที่อื่น
เจ๊ไปฮิวให้ฟ้าฟ้าเลือดเยอะอ่ะ
เห็นไหมคือตรงนั้นใกล้ใกล้เกิดแล้ว
เออเออเอาโดนฮิวเลยอ่ะพี่พี่แม็ปซี่จะให้ให้เจเจฮิวใช่ไหม
เลือดเป็นร้อยเลยอ่ะ
หนูจะให้โมเซ่ฮิว
อุ้ยมันยิงมาอีกแล้วอ่ะ
แล้วหนูก็จะฮิวโมเซ่ด้วย
ไม่เป็นร้อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปจัดการมันเองเจ้าตัวนี้
เราจะฮิวกัน หนูเหลืออีกไม่กี่วิแล้วหนูก็จะฮิวโมเซ่แล้ว นั่นแหละได้แล้ว เอามันฮิวพี่เหรอเนี่ย
นี่ร้ายร้าย เอาไป
You have our gratitude.
เอาสิ เอาสิ เหลือหยดเดียวนั่นแหละ
เอสโซสามทีสวย
เออเห็นละ เจ้าคาเคดะเจ้าคาเคดะ
อากิดะโนบุทดะเป็นอาจารย์กลยุทธ์นะเนี่ย
โอ้โหนี่หักข้อมือ
นิ้ว
นี่ มีหักข้อมือนะจ๊ะ
I
ทาเคดะทาเคดะมีหักข้อมือ
no harm.
Be healed.
นี่เรียบร้อย
หนูฆ่าตายเลือดสามตัวเลยอะ
<laughs> พี่แป๊บซี่ฆ่าตายทั้งสามตัวเลย
แบบพอเวลาเหลือเลือดหยดเดียวพอดีแล้วหอกมันคลิกซ้ายแล้วมันก็ชิงแล้วมันก็ขวบพอดีอะ
ใช่ใช่โอเค จบแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเกม Naraka นะครับบอทเนี่ยผมรู้สึกว่าการถอดดาบมันลดลงนะครับ ดูแล้วมันไม่ ไม่ไม่น่าจะเขาเรียกว่าไม่เข้มข้นเหมือนก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆคลิปก่อนหน้านี้ดูได้นะครับที่ผมเล่นบอทนะครับที่ผมเขียนว่า hard แล้วก็อัปเกรดนะครับ ตอนนั้นคือบอทโหดนะครับ ถอดดาบได้เกือบทุกครั้งที่เราใช้พลังพิเศษเลยนะเพื่อนๆไปดูได้นะครับความโหดของมันมาเทียบกับวันนี้วันนี้ที่เราเล่นนะครับคลิปนี้รู้สึกว่าบอทเนี่ยความความโหดเนี่ยโดนลดลงนะครับก็คือความเก่งอะครับ โดนลดลง เนี่ยครับพี่โมเซ่กับพี่แม็ปซี่ก็รู้สึกเหมือนกับผมเลยนะครับว่าบอทฆ่าง่ายขึ้นนะครับทั้งๆที่เราเล่นโหมด hard แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Naraka เกมนี้สนุกนะครับเจอพวกเราก็ทักทายพวกเราแล้วเรามาลุมฆ่ากันได้นะครับเพื่อนๆแล้วยังไงฝากเพื่อนๆดูคลิปในมาโม Channel ด้วยนะครับมีหลายคลิปนะครับแล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ